สวัสดีค่ะ เจอติสารัตน์เรืองพุทธนะคะ กา ทำโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะกาที่บ้านเนี่ยก็ได้ปลูกผักหลายๆชนิดคือเพื่อวันนี้เราต้องรักษาสุขภาพนะคะทีนี้ผักถ้าเราปลูกกินเองเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายยาเราทำสารชีวพันธุ์จ่ายคือกติบ้านเนี่ยมีปลูก ลูกเกลือปลูกดีปลีนะคะปลูกใบราจาปลูที่มี อะไรก็เรียกว่ามีสารอะไรสูงนะคะในใบจาปลูเนี่ยเราเก็บมาทำเป็นผักนอได้ได้ซึ่งก็มีหลายๆจริงมีตัวฟักยาวกับปลูกมีผักตำลึงนะคะใบตำลึงเนี่ยปลูกไว้แกงเลียง มียอดหัวกลอก ปลูก ส่วนมากมี ลูกนาวอะไรเนี่ยจะปลูกกินเองที่บ้าน ปลูก หลายๆอย่างใบกรูดคือข้างบ้านนี่มีกรอบกาซึ่งอะไรหัวข่า ปลูกหมดนะคะอะไรที่ว่าเอามาแกงเนี่ยเพื่อที่จะ อ่าทำให้สุขภาพของเราดีด้วยทีนี้เหมือนว่าปลูก กินเองแล้วเหลือกินก็ได้แบ่งปันให้เพื่อนข้างๆนะคะทีนี้ถ้าว่ากินไม่หมดจริงๆแล้วก็ได้ขายเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ ทีนี้ เหมือนว่า ตัวเองเนี่ย คือจบอยู่แล้วในส่วนหนึ่งนะคะที่เนื่องจากเราเนี่ยเรียนจบเกษตรมา รักในการปลูกผัก คือทำปลือก็ได้อย่าให้ต้องไปซื้อผักจากตลาดมากินเนี่ย แล้ว ถ้าเราปลูกเองเนี่ยเราเห็นผักของเราเจริญเติบโตเนี่ยเราก็มีความสุข คือผัวว่าเจ้าเจ้านี่ลุกขึ้นตึงกันได้รดน้ำ ผัก พลูกับปลูกหมากนะคะ ผลไม้เนี่ยมีลูกตอน อ่าลูกสว่าหรือว่าลูกละมุดเนี่ยก็มีหมดในสวนลูกชมพู่ปลูกกินเอง เกือบ มีสวนมังคุดทีนี้ก็มังคุดก็ทำ จี เอ พี มังคุดลูกงอลองกองมีหมดเลยค่ะ หมู่ที่หกเนี่ยการตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำนะคะเมียนั้นเป็นผู้นำถึงกันนี้ก็การแนะนำให้ชาวบ้านในหมู่ที่หกเนี่ยก็ปลูกผักริมรั้วนะคะคนที่มีพื้นที่ดินเนี่ยปลูกใส่กระสอบใส่กระถางนะคะปลูกเผื่อไว้กินเองในครัวเรือนนี่ถ้าเลือกกินก็ไปแบ่งกันกินให้เพื่อนข้างบ้านกินแล้วก็ถ้ามีเลือกกินแล้วก็ได้ขายบางจะเป็นการอ่าเพิ่มรายได้ขึ้นในครัวเรือนนะคะก็ถือว่าหมู่ที่หกเนี่ยเราบางทีปุ๋ยหมักอะไรเราก็ทำกันเองจ่ายเองเพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือนนะคะ
Mm. I pray to God, my heart, soul, and body, every single day of my life with every breath. I solemnly promise to try to live my life.